เอานะครับจะพาทุกท่านไปชมวัวลานของทีมงานชาคริต ไร่สะท้อนนะครับอ่าตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้มีมี ทั้งหมดกี่ตัวยัด ที่เราเห็นอยู่ตัวนี้ที่ที่ลาวตัวนี้
สิบสิบ สิบตัวครับ
สิบกว่าตัวเนาะ
ครับแต่ว่าก็ยังมีอีกอะที่ว่าไม่ได้มา
ไม่ได้มาก็อีกอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนครับ
ขอข้าวไปก่อน
ครับ
อ่ะเอา ในนี้มีวัว วัวบานอกกี่ตัวบารองกี่ตัว
บ้านนอกก็ โผลักมิดนะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ครับพี่ ตัวหนุนบ้านนอก
อ่า
ครับซื้อมาจากเออทำระยอด
อ่ะ
แล้วก็ไอโบแดงครับบ้านนอก
โบแดงบานอกตัวนี้นะ
ครับ แล้วก็นี่ฮอนดาของชากิจของนายผวงครับ
อ๋อ
นี่ก็บ้านนอกเหมือนกัน
อืมอืม
ครับ ด่างระยางก็บ้านนอกได้ครับ
อืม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 แล้วลอง บาลอง
บ้านร้องก็
มีกี่ตัว
บ้านร้องก็มีโพนะครับโพน้อยชาคิดครับ
อ่าตัวน้อยของชาคิดเนาะ
ครับแล้วก็ บาร้องก็เรื่องวิชาก็บาสามบาร้องได้หมด ครับแล้วก็มี
อืม
เออตัวดำหางดอกครับดอกลาตี
มันดอกลาตีตัวโน้นนะเนาะ
ครับ
ครับครับ
บาร้อง
อืม ตรงนั้นก็เป็นพวกบาคารที่เขาถนัดบาคารมากกว่าที่จะ
ครับ
ไปผูกรองอะเนาะ
ครับ
อืมอืมเอาเดี๋ยวไล่ทีละชุดเลย ชุดบานอกก่อนเอาตัวไหนก่อนก็ได้
ตัวนี้ครับฮอนดาด่างฮอนดา
อ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้ด่างฮอนด้าเนี่ยอยากให้อธิบายให้ท่านผู้ชม อีกรอบหนึ่งว่าเป็นวัวจากไหนครับตัวนี้ด่างฮอนด้าเนี่ยครับ
เออ
ซื้อมาจากไหนครับตัวนี้
ซื้อมาจากเออกุยครับ
วัวกุยบุรี
กุยเออกุยบ่อแคม
อ๋อกุยบ่อแขมใช่ไหม
ครับกุย
วัวชามมาพูดง่ายวัวชามตัวนี้นะครับซื้อมาจากกุยบ่อแขมนะครับตัวนี้ซื้อมานานยังครับ
ครับครับ ซื้อมาได้ สี่ห้าเดือนได้แล้ว
สี่ห้าเดือน
ครับ
อืมผลผลงาน ที่ที่ที่อยู่กับเราเนี่ยผลงาน
ผลงาน ผลงานล่าสุดก็ลุยมาครับชนะมา
ชนะมาเนาะ
ครับ
อืมกี่รอบตัวนี้ล่าสุดกี่รอบ
วันนั้นได้กี่รอบเนาะ สิบฟ้านะ
เออก็ไม่นานนะแป๊บเดียวเนาะ
ครับครับครับ
อืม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  ด่างฮอนด้านะครับตัวนี้นะครับเป็นบ่านอกนะครับอ่าตัวต่อไป
แล้วก็โบแดงครับ
อ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆครับดู
นี่ดาวลุงตัวนี้
ตัวนี้ใช่ไหมครับอ่า
ครับตัวนี้ครับโบแดง
โบแดงเป็น
ครับของน้องของน้องโชว์เขา
อ๋ออันนี้ของโชคใช่ไหม
ครับของน้องโชว์เขา
อ่าโชคโชค อ่ามานี่นะครับ อ่านะครับเจ้าของวัวนะครับโบแดง เดี๋ยวถามโชคหน่อย อ่าถามเจ้าของวัวเลยแล้วกันนะ อ่าไปยืนตรงนี้นิดนึงครับโชคโชคยืนตรงนี้หน้าวัวเราเลยครับเดี๋ยวผมถามโชคหน่อยนะ อ่าแล้วตรงนี้นะครับนี่เจ้าของวัวนะครับอ่าโชคไร่สะท้อน อ่าไม่เป็นไรสุดก็ได้ไม่เป็นไร อ่าเป็นวัวของโชคนะครับตัวนี้โบแดงเดี๋ยวอยากให้โชคอธิบายนิดนึงว่าเป็นวัวจากไหนครับตัวนี้
เป็นวัวจากผู้ตุ่มครับ
อืมได้ได้มานานนะครับเนี่ย
สองปีครับซื้อมาสองปีแล้วครับ
สองปี
ครับ
อืมอืม ไปเจอยังไงตัวตัวนี้
ซื้อต่อมาจากเพื่อนครับเพื่อนในหมู่บ้านนะครับ
อืมซื้อซื้อแพงไหม
ซื้อหมื่นกว่าบาทครับ
เออหมื่นกว่าบาท
ครับ
เฮ้ย
เอามาซ่อมเองครับ
เออ ตั้งแต่ที่เราตั้งแต่เริ่มมาซ้อมมาอะไรเองนี่ผลงานก็เป็นไงบ้าง
ก็ดีมาตลอดครับ
เลย
ครับ
กี่กี่ไฟ
ซ้อมมาแล้วครับ
ชนะสนามจริงเอาสนามจริงเลย
สนามจริงสามไฟครับ
สนามจริง สามไฟ
ครับ
ชนะหมดเลย
ครับ
ล่าสุดสนามไหนที่บอกบ้านกลุ่มเนาะ
บ้านกุมครับ ครับ
กี่รอบบ้านกลุ่มเนี่ย
สี่ประมาณสี่สิบรอบครับ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นวัวนอกอีกตัวหนึ่งนะครับที่ น่าติดตามชมนะครับของโชคนะครับ
ครับ
นะครับตัวนี้อายุวัวประมาณประมาณเท่าไหร่อายุวัว
ประมาณ
สามปีได้ไหม
สามปีได้ครับ
ประมาณสามปีเนาะ
ประมาณสามสี่ปีครับ
สามสี่ปีเนาะโอ้ใครยังมีมีคนสนใจยัง
ครับ ก็พอมีมั่งครับ
อืม ในใจจะตั้งราคาไว้เท่าไหร่
ไม่ได้ขายครับ
ไม่ได้ขาย
ครับ
ก็เลยไม่ได้คิดจะตั้งราคา
ครับ
<laughs> ถ้าถ้าให้สักสามสี่แสนเนี่ยปล่อยไหม
ไม่ขายครับ
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยใช่ไหมเอาไปเล่นดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
อ่าแล้วครับตัวนี้นะครับโบแดงซึ่งเป็นวัวของทีมงาน ของชาคริตนะครับเจ้าของคือโชคนะครับตรงนี้นะครับอ่ะตัวต่อไปป่านอกนะครับ ป่านอกตัวต่อไป อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวติดนิดหนึ่งครับโทษนะครับ เดี๋ยวดู ป่านอกตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้
หมูหมูป่าครับ
หมูป่านะครับ
ครับ
เป็นวัวจากไหนครับเนี่ย
เป็นบัวอูทองสุพรรณครับ
อู่ทองสุพรรณ
ครับ
ไปไปเจอไงครับตัวนี้
ก็เซแจ็คกับพี่ปิ้นเขาไปเจอร้านห้วยบางกิ่งครับ
เลอ
ครับ
ร้านหัวของจริง
ครับทำซ้ำก็วิ่งวิ่งดีครับ
วิ่งดีใช่ไหม
ครับ
เท่าไหร่ราคาราคา
แสนห้าครับ
อู้ แสนห้า
ครับแสนห้า
บาทสาม
ครับ ซื้อมายังประมาณยังไม่ได้เดือนนะครับพี่
เหรอ
ครับ
โอ้ เจอครั้งเดียวกล้าซื้อเลยเหรอ
ซื้อซื้อมาซื้อมาตัวนี้เจ้าของมันร้องไห้เลยไม่อยากขายเลย
เหรอ
เจ้าของเขาไม่อยากขาย
แล้วหมายความว่าเราก็ต้องไปไปไปตื้อเอาอ่ะ
ก็มีอ้ายเขาก็ช่วยคุยแต่ว่าเจ้าของเขาแบบพอขายแล้วมันเขาก็เสียดายอ่ะ
เสียดายพูดง่าย
ครับครับ
อืม
ดีครับ
มาอยู่ที่นี่กี่ไฟแล้ว
มาอยู่ที่นี่ผมเอามาทำซามครับทำบาทำคานครับทำบาคาน
สามอย่างเดียวเลยใช่ไหม อ๋อ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นบาร์บาร์ไหนที่เขาผูกลงเลยอะ
บาซามบาซาม
ที่เขาลง บาร์สามเลยใช่ไหม
ครับ
จะบอกว่าเป็นบาร์สามที่ว่าออกทุกงานเลยก็ได้ตัวเนี้ย
ก็ได้ครับบาซามอาชีพก็ได้ครับ
อ๋อ บาร์สามอาชีพนะครับตัวนี้ ในนี้นอกจากหมูป่ามีตัวไหนที่ว่าผูกบาสามนี้ ที่ว่าแบบนะถ้า ถ้าหมูป่าไม่ได้ผูกตัวตัวไหนที่จะผูกบาสามอีก
ผูกบาสามก็
อ่าตัวไหนอีก
ก็มีโพนี่ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อื
เก่งบาสามก็
ม บาสามที่ว่าจะ
ได้สามได้ร้องได้
พอ ลองได้
ร้องก็เก่ง
อืม
ล่าสุดก็ชนะมาบาลอง
บาลองเนาะ
ครับชนะบาลอง
ชนะบาลอง
ครับ
อืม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 
ชนะชนะ
หมูป่าเนี่ย เคยเคยผูกลองไหม
ยังครับ
ยังใช่ไหม
ยังครับ
ก็ปล่อยเขาเป็นเล่นบาสามอาชีพแบบผมว่าเนาะ
ก็ได้หมดครับ
ได้หมดเลยเนาะ
ครับได้หมด
คือถ้าไม่มีตัวก็
แข็งแรง
ลงสามได้เหมือนกันไอ้ลงลงร้องได้เหมือนกันนะ
ได้หมด ได้หมดครับ
โอ้นะครับนี่หมูป่านะครับ
ครับ
มีมีใคร เล็งยังนอก
ก็เพิ่งซื้อมายังไม่ได้เดือนนะครับพี่
ยังไม่ถึงเดือนเหรอ
ครับยังไม่ถึงเดือน
อ๋อเมื่อกี้ว่าถือซื้อมารุ่นเดียวกัน
ครับ ครับ
อ๋อเพิ่งซื้อมาไม่ถึงเดือนนี่เอง
ครับ
อืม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 
ทำสามลอยฟลอม
อืมร้อยกว่ารอบ
ครับ ใช่ได้พี่เก่งแข็ง
อืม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 โอ้ยังอยู่อีกนานนี่กันนะ
ครับ ครับ
อืมเพิ่งได้มาด้วยนะครับตัวนี้นะครับคงอีกนานนะครับผลงาน
ครับ
ดีนะครับตัวนี้ผลงานป่าสามหมูป่าตัวต่อไป
ครับ
ที่เป็นบ่านอก
บานอกก็ มีแต่ยังไม่ได้ผูกนอกครับพี่เพิ่งเพิ่งซื้อมาได้สองอาทิตย์ ครับ
ตัวไหน
ตัวโพนี่ครับ
ตัวนี้นะ
ครับซื้อมาจากเออสามร้อยยอดครับ
อ๋อตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
เจ้าของเดิมชื่อเขาเรียกมอนะ
อืม
หัวเขาชื่อมอ
หมอ
ครับ
แล้วอยู่นี่เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ
ก็ไม่ได้เปลี่ยนกับเจ้าของเขาก็โพหลักมิดเขาเรียกโพหลักมิด
เหรอ
เรียกได้หมดสองชื่อ
อ๋อ
ครับ
ไปเจอยังไงตัวนี้
ไปเจอยังไงเขาก็ไปเห็นกันมาครับเพราะว่าพวกนอกดีเขาก็เลยซื้อมา
เออขายแพงมาตัวนี้
ครับ ซื้อมาแสนห้า
โอ้
ครับ เรื่องจริงครับ
แสนห้าเหมือนกัน
เรื่องจริงครับซื้อมาแสนห้าจริง
ตอนไปเจอเขาผูกบ่าไหน
บ้านนอก
มานอก
หลุยครับ
เออชนะถึง
ครับ
เออมันไปอยู่นี่ผูกยัง
ยังไม่ได้ผูกครับ
ยังไม่ได้ผูกเลย
ครับยังไม่มีคิวผูก
อืม
ยังไม่มีคิวผูก
ก็คือ อยู่ที่เก่าบานอก
ครับ
มานี่ก็ที่บอกว่าจะให้เป็นบานอกอีกพูดง่ายๆเนาะ
ก็ได้ครับเห็นเจ้าของเขาบอกว่าร้องได้ซ้ำได้ได้หมด
อืม ได้หมดเลยเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ที่ซื้อมานี่ก็คือตั้งใจผูกนอก
ตั้งใจเลยเอามาเล่นนอกพูดง่าย
ครับ ครับ ครับ
อืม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 น่าติดตามชมนะครับเป็นวัวจากสามร้อยยอดนะครับตัวนี้ นะเพิ่งได้ก็ราคาก็อย่างที่บอกหลักแสนอะแสนอัพเท่านั้นเลยแสนห้าตัวนี้นะครับตัวนี้ อ่าตัวต่อไปครับที่ว่าเป็นบ่านอก ของในทีมงานนี้
บานอก
ที่ว่า บ่านอกที่ลงสนามจริงแล้วมีมีมี
มีมีไซเลนไซเลนอีกตัวครับ
นอกจาก สายเรียนตัวนี้นะ
ครับ
ไซเลน
ครับ
เป็นเป็นวัวจากไหนครับเนี่ย
สื่อบัวเนื้อมาสื่อเนื้อมาตัวเนี้ยพี่ สื่อเนื้อมาครับ
วัวจากเหนือ
ครับ
ได้มานานเนี่ย
ได้มานานยังก็สองปีแล้ว
สองปีแล้ว
ไม่ถึงนี่ปีว่าฟ้า
เลอ
ครับสื่อมาแสนแปดตัวนี้
ไปเจอยังไง
เขาก็ไปเจอกันมาครับพี่ผมไม่ได้ไปน้องๆก็ไปกัน
เออไปเจอที่แล้วก็
ไปเล่นร้านก็เจอเขาก็สื่อกันมา
โอ้
ครับ
แสนแปดนี่ก็ ตอนนั้นไปเจอเขาเขาปลูกบาทไหนที่ว่าตั้งตั้งตั้งตัดสินใจซื้อแสนแปดเนี่ย บาทนอกใช่ไหม
บ้านนอกครับผม
อืม
นี่อยู่ในอุ้มมือของเออน้องน้องชายโชคเขาอีกแหละเขาก็เลี้ยงเขาอยู่
เลอ
ครับ
อืมเป็นโชคเป็นคนเลี้ยงกันใช่ไหม
จบ ครับ
อืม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  กี่ไฟอยู่กับเรา กี่ไฟแล้ว
กี่ไฟ มันซ่อมก็ดีแต่ว่าอยู่นี่ครับผูผูขานอยู่ใส่คานใส่คานครับ
อ๋อผูกคานเนี่ย โอ้
แต่มันแข็งมันดีครับ ได้หมดครับ
แต่ยังไม่ลองนอกอยู่ที่ยังไม่ได้ลองนอก
ยังยังครับยังครับ
อืม
วัวยังไม่มาหมดมาไม่ไม่หมดนี่เป็นบางส่วนครับ
อืม ถ้าคิดจะลองนอกไหมก็ซื้อมาในตำแหน่งนอกเลย
ก็ถ้ามีคิวก็จะพูครับถ้าตัวเท่ากันก็จะพูครับ
คิวโชค ก็จะผูกอยู่
ครับถ้าตัวเท่ากันนะ
อ่า
ครับก็จะพู
อืมอืมอืมว่ามันราคาก็บอกว่าสูงก็สูงเนาะ
มันก็
แสนแปดแสนแปด
ครับ
แต่ก็ลองบาคารเนาะ
ครับ
เออเขาไปบาคาร
บ้านนอกบ้านนอกก็ได้ครับ
อืมอืมอืม อืมอืมแต่ที่ถนัดจริงๆน่าจะเป็นบาบาบาไหนอะบาคารเอ้ยบาบานอกนะที่ซื้อมาเนาะ
ครับบ้านนอก ครับ
อืมแต่ยังไม่ได้ลองเลยก็มีโอกาสที่จะลองนะครับตัวนี้
ครับไซเลนไซเลนตัวเนี้ย
อ่านะครับไซเลนนะครับตัวนี้นะครับอ่ะตัวต่อไป
ครับ นี่บาซามาชีพครับอังเปา
อ่านี่ตัวบาสามอาชีพตัวนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
อังเปาครับ
อังเปานะครับ
ครับ
ตัวนี้อย่างที่บอกเป็นมัวเป็น วัวจากอ่า
มอสสอที่แซนครับ
มอสสอสี่แสนนะครับสามกระทายนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้ได้มานานนะครับตัวนี้
ได้มาเมื่อต้นปีครับ
ต้นปีนี้
ครับต้นปี
อืมอืมอืม บอกราคาได้ไหม
ก็แสนห้าครับซื้อมาแสนห้า
แสนห้าเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้แสนห้านะครับตัวนี้นะครับ
นายพวงก็ซื้อมาแสนห้า ชาคิดก็ซื้อมาแสนห้า
เป็นวัวของชาคริตตัวนี้เนาะ
ครับ
ก็เจอที่สนามเหมือนกัน
ก็อยู่ด้วยกันนะครับก็มอสอที่แสงก็มามาเที่ยวมาอะไรแบบนี้ก็
คือคือรู้จักกันอ่ะพูดง่ายเออเออเออ
ครับก็เห็นเห็นกันอยู่อะไรแบบนี้
อืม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 
ครับ
ผลงานเป็นไง
ผลงานก็ดีครับพี่เก่งมากตัวนี้
เก่งมากเลยใช่ไหม
ครับเก่งมาก ทำเกิดร้องบาร้องก็ชนะทำทำบาซามทำบาซามได้สองร้อยฟลอบ
เคยลองบาลองไหม ชนะใช่ไหม บาสามสองร้อยกว่ารอบ
บาบาซีบาซี
บาสี่ใช่ไหม
ครับสองร้อยฟลอบ
สองร้อยกว่ารอบ
ครับ
อืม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  โอ้ ล่าสุดผูกบาไหน
ก็ทำซีทำหาทำทำได้หมดนะครับแล้วแต่
อืม
เราจะไปเจอขานในร้านไหนแล้วก็
อืมก็คืออยู่อยู่ในทีมเราก็จัด
แล้วแต่ ครับ
จับ
จะคิดเขาก็จัดเขา
ที่ว่าจะสู้เขาได้เพื่อไง
ครับครับ
อืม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 
ใหม่ๆระบุครับได้ทุกตัวครับ
ครับนี่อ่างเปานะครับเป็นมัวของ อ่ามอสอสี่แสนนะครับ
จะคิด อ่า
ครับอ่าตัวต่อไปครับ
นี่ลาดยางครับด่างลาดยาง
อ่าเดี๋ยวเราไปดูใกล้นิดหนึ่งยางเนี่ย
อาใส่ข้าน
วัวไส้ข้านครับเว้ยวัวอาไส้ข้าน
อืมได้มานานยัง
ได้มานานอย่าง ก็ ปีงได้
ปีฟ้า
ปีกว่าแล้วใช่ไหม
ปีไปฟ้าปีงครับ
อืมอืม
บ้านนอกเหมือนกัน
ป่านอกเหมือนกัน
ครับ
ซื้อมาแพงไหมตัวนี้
ซื้อมาแพงไหมก็
แสนหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่
หนึ่งแสนบาท
แสนบาท อืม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 ผลงานเป็นไงล่าล่าสุดผลงาน
ยังไม่ได้ปลูก
ล่าสุดก็ยังไม่ได้ผูกผูก
ยังไม่ได้ผูกใช่ไหม
ผูกไหนไหนอย่างเดียวทำคาน
อ่าผูกในนายทำคานไว้เนาะ
ครับ
อืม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 
ถ้าว่ามีตัวเท่ากันก็จะผูก
โอเค อืมคือมันหาตัวยังไม่ได้ก็ก็เอาเป็นบาคานบาอะไรไปก่อน
มัน ครับ ครับ ครับได้หมด
อืม อืมอืมอืมครับอ่ะตัวต่อไป
เรื่องวิชาครับ
อ่าเหลือง
ครับ
วิสา
เหลืองวิสาเป็นเป็นวัวจากไหนครับ
ครับเรื่องวิชา วัวสุพรรณครับ
วัวสุพรรณบุรีได้มานานยังครับเดี๋ยวนี้
ครับ ได้มาประมาณ
สองเดือน
สองสามเดือนแหละ
สองสามปีก็ได้ไม่นานนี่เนาะ
ครับ
บาไหนครับตัวนี้
บาในก็ได้หมดนะ
ได้หมด
บาบาสามอาชีพก็ได้
คาน สามก็ได้
ครับ
ลองคือลองยัง
ก็ได้ครับ แต่ว่าเป็นเป็นบาสามอาชีพเก่ง
สามอาชีพก็ละโอ้โหบาสามเยอะเนาะ
ครับ ครับ
โอ้โหหลายตัวเลยใช้ได้เลยเลือกเลือกเอาเลยเนี่ย
เลือกเลือกได้หมดครับ
เออเลือกได้เลยถือว่าที่นี่บาสามเยอะมากนะครับเพราะตอนที่ผมไปถ่ายหลายทีหลายทีมก็บาสามมีไม่กี่ตัว
ครับ
ตัวสองตัวเต็มที่
มันแล้วแต่ว่าหลองครับพี่แต่ว่าบาสามตัวไหนหลองวิ่งยังไงก็ต้องหาบาสามรับอะไรแบบนี้ครับ
ใช่คือให้มันเข้ากันได้อะก็ดูแต่วัวเราวัวรองเป็นหลักอะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เออแต่ที่นี่เยอะผมบอกมันเยอะจังไอ้บาสามเยอะจัง อืมถือว่าเยอะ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 มากนะครับอืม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  อ่ะตัวต่อไปครับ จุดตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ชื่อจุดอะไรครับเนี่ย
จุดผู้จัดการครับ
จุดผู้จัดการ
ครับผม
เป็นวัวจากไหนครับตัวเนี้ย
บัวเดิมทีเป็นบัวเออปลาบันเทิงของหยอครับซื้อมาจากไรภูมิครับ
อืมอืมอืม ครับไรภูมิ
ครับ
อืมอืมได้ได้มานานเนี่ยครับเนี่ย
ได้มานานอย่างก็ประมาณห้าเดือนครับ
ห้าเดือนห้าเดือน
ห้าเดือน
บาบาไหนครับตัวเนี้ย
บาขานครับ
บาคานเหมือนกัน
ครับ
อืมอืมล่าสุดนี่ผูกตำแหน่งที่เท่าไหร่คานที่เท่าไหร่
บาสามบาสี่ได้หมด
บาสามบาสี่
ตัวต่อก็ได้ครับ
ตัวต่อได้หมด
ครับ
โอ้ อืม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 นะครับอ่าตัวต่อไป
กำไรชุมพร
ตัวนี้
นี่กำไรชุมพรครับวัว
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับวัวบางโฟก
กำไรชุมพร
ครับพวกนอกก็ดีตัวนี้
ผูกนอกก็ดี
ครับ
ล่าล่าสุดนี่
ยังยังยังไม่ได้ผูกยังไม่ยังไม่
ตำแหน่งไหน ยังไม่ได้ผูก
ขาเจ็บครับ
ผูกนอก ครับ
ขาเจ็บยัง
อ๋อได้มานานยัง
ก็เมื่อต้นปีนี้แหละ
อืม
หกเจ็ดเดือนได้ละ ครับ
อยู่อยู่กับเราผูกไปกี่ครั้ง
อยู่กับน้องโชคครับน้องโชคเป็นคนดูแล
ผูกผูกไปกี่ครั้งแล้ว
เออผู้มันวัวมันบางทีมันมีซองซองซองไส้อยู่ครับ
ของทีม อืม
จุดเล็กจุดใหญ่อะไรแบบนี้
อืมอืม
ไส้ไหนได้ขานได้หมด
อืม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  อ่าเอามีตัวไหนอีกไหม ก็เกือบหมดแล้วเนี่ย ตัวไหนที่ว่าเด่นๆมาหน่อย
มีก็ดอกลาตี้ครับ
ดอกลาตีอ่าดูดอกลาตีนะครับตัวนี้ก็เด่นๆ
ครับ
ดอกลาตีนี่เป็นวัวของ ตัวนี้นะ
ครับตัวตัวหางดอกครับพี่หางดอก
อ่า อ่าตัวตัวนี้ใช่
ครับ
อ่า
ตัวหางดอกครับ
อ่าที่ว่าตัวตัวนี้ อ๋อนี่แหละครับดอกราตรี
ครับ
นะครับครับเดี๋ยวให้ดู อ่านี่นะครับดอกราตรีนะครับเป็นเป็นวัวจากไหนครับเนี่ย
เป็นวัวราชบุรีครับ
หมูราชบุรีได้ได้มานานนะครับตัวนี้
ได้มาประมาณ หกเจ็ดเดือนนะ
หกเจ็ดเดือน
ครับ
บา บาไหนครับ
บ้านรองบ้านรองครับ
บาลอง
ครับ
ถือว่าแพงไหมตัวนี้
ซื้อไม่แพงครับ
ไม่แพง
ครับ
อืม
ซื้อไม่แพงครับ
ผลงานเป็นไงบ้าง
ผลงานก็เก่าไฟยังไม่แพ้ครับ
ที่บอกว่าเก้าไฟยังไม่แพ้เลยดอกราตรี
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้นะครับ
ครับ
มีคนสนใจยังครับตัวนี้
ก็ สนใจแต่ว่าไม่ได้ขายครับ
ก็คือไม่ได้ขายอ่ะ
ครับ
ก็คือส่วนใหญ่ในนี้จะเก็บไว้เล่นเองทั้งหมดอะเนาะ
ใช่ครับ
อืมอืมอืมนะครับนี่คือดอกราตรีนะครับอ่าอ่ามีตัวไหนอีกไหม
นี่ก็ผักหวานนะครับ
อ่าตัวนี้ผักหวาน
ครับ
บานะครับตัวนี้ผักหวาน
ก็หัวขาไหนครับพี่
วาคานในเนาะ
ครับแข็งดี
บัวที่ไหนครับเนี่ย
สื่อปานบุรีครับ
บัวปานเนาะได้มานานนะครับเนี่ย
ครับ ก็ได้มาประมาณหกเจ็ดเดือนเหมือนกัน
ก็ไม่นานนะเนาะ
ครับไม่นาน
อืมอืมก็เป็นวัววัวขานทั้งหมดนะพวกนี้เนาะ
หกเจ็ดเดือน ครับหัวขาน
อืมอืมอ่ะตัวไหนอีกครับ
นี่เม็ดเงินตัวนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับเม็ดเงินเนี่ยตัวนี้ก็
ครับ เม็ดเงินตัวนี้
เป็นไงบ้างครับตัวนี้
ก็
ผลงาน
ก็ดีอะเก่งครับเก่ง
บาไหนขานกัน
มันบาขานครับ
บาคานเนี่ยนะ
ครับ เป็นหัวแข็งแรง
ได้ได้ได้มาจาก
สายซองตัวนี้
สายสองอ๋อสายสองเม็ดเงิน
ครับหนึ่งแสนหนึ่งแสนบาท
แสนบาทนะครับตัวนี้อืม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 ฮะมีตัวไหนอีก
ครับ
หมดยังเนี่ย
มีเจ้าเกอร์ตัวนี้ครับ
อ่าดูโจ๊กเกอร์นะครับเป็นวัวจากไหนครับโจ๊กเกอร์
หัว ผู้ตุ่มครับ
โคตุม
ครับ
นะครับได้ได้มานานนะครับตัวนี้
ได้มาประมาณสามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
อืม วัวคานเรียกเป็นบาทไหน
เป็นบ้าขานนอกระไดตัวเนี้ยครับพี่ ครับ
อืม ผลงานเป็นไงบ้างครับผลงาน
นี่ ผลงานก็โอเคอยู่วันซึ่งก็ไปไปไปซ้อมไปซ้อมยังไม่ได้ไปร้านจริงซ้อม
ผูกผูกไหน อ๋อยังไม่ได้ลานจริง
ครับ ครับซ้อม
อืมลานซ้อมอยู่ก็ใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ครับ ครับครับ
นะครับครับ ก็ส่วนใหญ่ทั้งหมดนี่ก็ บาคาน
ครับ
คือมันผูกได้หลายตำแหน่งมากเลย
ผูกได้หมดครับ
เออผูกได้หมดผูกได้หมดเลย
ครับ
อืมอืมอืม อ๋อเอาดอกไปผูกคานก็ยังได้เลยในเนี้ยผมดูแล้วที่ที่ติดตามที่คุยกันเนี่ย
ได้ครับได้ครับได้ครับ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งรองตัวไหนแล้วก็สามตัวไหนอะไรแบบนี้
เออ เออเออเราเราเราดูคู่ต่อสู้เป็นหลักอะ
ครับ ครับ
คู่ต่อสู้แล้วก็ลองวางสมมติว่าเราเป็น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 รองแล้วก็หาทีมของเราอะเข้าไปเลยเอานอกมามาวางคานก็ได้
ใช่ ครับ ได้ครับ
เออนะผมว่าก็โอเควิธีการเล่นก็เป็นเป็นอีกทีมงานหนึ่งที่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  น่าจะเป็นทีมแรกอะที่ผมมาสัมภาษณ์แล้วก็ วงวางได้ทุกตำแหน่งเลยไม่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 จำกัดเลยพูดง่ายๆทุกตัวสามารถทดแทนกันได้เลย
ครับ ไม่จำกัด ครับ
ดูแต่ว่าลองลองเป็นตัวไหน
ครับ
แล้วก็ตั้งสามสี่ห้าเนี่ยเลือกมาเลยทั้งหมดเลย
ครับ
โอ้ดูแต่ความสมบูรณ์ของของของวัวเป็นหลักอ่ะ
เราก็ต้องดูว่าสู้เขาได้ไหมอะไรแบบนี้หัวไปกันได้ไหมครับเราต้องดูหัวด้วย
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเออ โอ้ อืมอืมอืมก็ถือว่า เป็นคอกอีกคอกหนึ่งนะครับ นะที่ มีวัวที่สามารถทดแทนกันได้หมดทุกตำแหน่งนะถ้าทุกตำแหน่งเลยจะพูดอย่างนี้ก็ได้ได้นะทุกตำแหน่งเลย
ครับ
นะเลือกเลือกหาได้เลยแล้วก็เป็นวัวที่ เป็นวัวไซส์เดียวกันนะ
ครับ
หากัน ความโตหากันนิดเดียวนะหากันนิดเดียวไม่ไม่เยอะ
ใช่ครับ
ผมว่า ทีมนี้ออกผมว่าก็คนก็ น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> น่าน่าก็คิดคิดหนักกันนะผมว่าเนี่ยนะ
ก็ก็มีคนที่
วัวนอกที่จะเอามาทับอ่ะ
ครับ
เออคิดหนักกันนะ
เล่นง่ายครับชาคิดเลยทอนเล่นง่าย
เล่นง่ายใช่ไหม
เล่นง่ายครับ
เล่นง่ายนะครับ
แพ้ได้ชนะเป็น
อืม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 
เล่นง่ายๆเล่นสนุกพี่วลาน
เน้นสนุกเป็นหลักนะ
เล่นเล่นสนุกเป็นหลัก
อืมเน้นอืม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 ก็ แฟนคลับของทีมงานชาคริต ไร่สะท้อนนะคงจะรู้ประวัติกันอยู่แล้ว นะรู้ผลงานของทีมอยู่แล้วนะครับ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่รู้ ที่ยังอาจจะ ไม่ทราบผลงานของชาคริต ไร่สะท้อนก็
นั่นมี
ติดตามชมนะครับติดตามชมได้เลยนะครับผมว่ามัน
มีมีมีตัวเล็กอยู่ตัวครับ มีตัวเล็กอยู่ตัว
น่าสนใจมากในทีมนี้
มีมีตัวหน่อยอยู่ตัวครับนั่นทีเด็ดเลยบัวนอก
นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมหน่อยไปชมหน่อย
ครับ บัวนอกทีเด็ดเลย
โอ้
ครับตัวนี้ครับเห็นปะเนี่ยวิ่งครับ วิ่งครับตัวเนี้ย
ตัวนี้เนี่ยวิ่ง
วิ่งเลยล่ะ
สนามซ้อมหรือสนามจริงเอางี้ดีกว่า
สนามซ่อมสนามซ่อมแต่
สนามซ้อมใช่ไหม
ครับมันมีอนาคตนะพี่วิ่งแน่นอนตัวเนี้ย
เป็นลูกเกิดหรือซื้อมาเนี่ย
ตัวนี้ของนายผวงของของชาคิดครับ
อ๋อชงจะคิดจะคิดได้มาไงจะคิด
เออเข้ามาครับ
ซื้อมาใช่ไหมได้ได้มานานเนี่ยครับคิด
สองเดือนสามเดือนไหนครับ
เฮ้ยก็ไม่นานเลยเนาะ ซื้อคงไม่ไม่แพงนะตัวเล็กเนาะ
สองหมื่นครับ
เออประมาณสองหมื่นเนาะ อืมอืมอืมซ้อมนี่ก็วัวนอกใช่ไหม อืมอืม อย่างนี้สนามมีเล่นไหมรุ่นนี้
มีครับ
มีใช่ไหม
แต่ว่าแต่ว่าเทว ชุดผมไม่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 มีรุ่นนี้ผมไม่รุ่นนี้
เหรอ
ครับ
ว่ารุ่นนี้มัน
รุ่นนี้พวกแถลงเขาจะมีเล่นกันเยอะ
เหรอ
ครับแต่ว่าพระคิดเขาจะเอาไปซ้อม
ผมว่าเพราะว่ามันที่เห็นส่วนใหญ่ที่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นนี้นี่นานๆจะเจอที
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นานๆจะเห็นลงในสนามทีไง
ครับ
อืมอืมอืม ก็ติดตามผลงานนะครับทีมงานของชาคริต ไร่สะท้อนนะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นอีกทีมงานหนึ่งที่ วัวทุกตัวนี่สามารถทดแทนกันได้เลยนะครับนะว่า
ครับ
ก็ดูที่ว่าเขาจะจัด หมูแล้วเราเราลองก็ดูว่าเขาจะเอาตัวไหนมาทับแล้วก็ดูว่าจะสู้เขาได้ก็จัดไปได้เลย
ครับ ครับ
อืม
นี่วัววัว วัวทั้งหมดนี่มีทุกวันนี้แต่ก็ต้องขอบคุณนะเสี่ยแจ็คแล้วก็นายกเก่งแล้วก็บางโฟก
อืม อืม
แล้วก็บางตุมชุมพร
อื
เขาเป็นผู้สนับสนุน
ม อืมที่ว่าสนับสนุนอืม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 
ครับ ครับ
อืมอืม ทีมงานทั้งหมดมีกี่คน
ก็มีเด็กๆครับ
ประมาณกี่คนทั้งหมด
มันมันมันนับไม่ได้ครับ
เยอะไหมถึงสาม
มันหลายคน
ยี่สิบสามสิบคนไหม
ได้ครับเด็กๆเด็กเล็กเด็กน้อยได้ครับ
ประมาณนี้เนาะ คือว่าไปช่วยจับวัวจับอะไรพวกนี้
ครับเด็กเล็กเด็กน้อย
แล้ว แล้ววัวนี่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกี่คนเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยไอ้เนี่ยเอาเอาเฉพาะในนี้นะสิบกว่าตัวเนี่ยสิบสิบสี่สิบห้าตัวเนี่ยเลี้ยงกี่คนตัวเนี้ย
มีน้องโชคน้องนัทน้องตะ แล้วก็ชยา
อืม
น้องเจ มันก็ครับ
แล้วก็คือวัวนี่แยกไปตามบ้านเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ก็อยู่ในหมู่บ้านอะไรแต่ทอดนี่แหละ
อืมตามบ้านบ้านบ้านเจ้าบ้านคนเลี้ยงอะพูดง่าย
ครับ
แล้วการเลี้ยงดูเลี้ยงยังไงเอาเอาเอาโชคโชคเลี้ยงดูวัวยังไงวัวลานเรา วัวของเราเลี้ยงยังไง การเลี้ยงดู
อาบน้ำ
อาบน้ำ
ล่ามครับ ปล่อยครับ
ปล่อยกินอะไรให้เขากินอะไร
ปล่อยกินยาครับ
กินหญ้าสดเนาะ
ครับ
เกี่ยวมาเกี่ยวเกี่ยวให้กินไหม
ไม่ค่อยได้เกี่ยวครับ
ตัวใดจะปล่อยเลยปล่อยเลยใช่ไหม
ครับ
นานไหมปล่อยเขากินนานไหม
ประมาณสามสี่ชั่วโมงครับ
สามสี่ชั่วโมง สามสี่ชั่วโมงแล้วก็ เอาตากแดดนี่นานไหมตากแดดเนี่ยให้เขาผูกกับแดดเนี่ย คือว่าตอนกินเขาก็ผูกกับแดดอยู่แล้ว
ก็ พูกระแดดอยู่แล้วครับ
เออเขาก็อยู่อย่างนั้นเขาก็กินไปด้วยอะไรพวกนั้น
ครับ
อืมแล้วเราเรามีอาหารเสริมนอกจากนั้นไหม
ก็มีครับ มี เสริมอาหารบ้างครับ
อืมเสริมอาหารพวกอาหารวัวเนาะ
ครับ
อืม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  การการเดี๋ยวเดี๋ยวถามยันนิดหนึ่ง
ครับ
การการฝึกซ้อมวัวเราเนี่ย
ครับ
ฝึกซ้อมยังไง การฝึกซ้อมหมายถึงว่า
ฝึกซ้อม
ก่อนที่จะออกสนามเนี่ยจะเหมือนผมที่อยากถามเพราะว่า
บางคนบางบางคนเขาก็
มันมันจะเหมือนเจ้าอื่นไหม
บางคนเขาก็ว่ายน้ำมานะ
อืม
ครับบางคนก็ว่ายน้ำมังปล่อยวิ่งตอนเช้ามัง
เออ
วิ่งตอนเย็นมังอะไรแบบเนี้ย
อืมอย่างอย่างของเรานี่เน้นอะไรเน้นอะไร
ของผมก็เน้นเน้นการซ้อม
เน้นการซ้อมเน้นอะไร ซ้อมในลานเลยใช่ไหม
ซ้อมครับซ้อมเลยอะ
มีวิ่งอะไรที่ไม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 ่ค่อยใช่ไหม
ก็ซ้อมนู่นนี่อะไรแล้วแต่คือนัดซ้อมกันแล้ว
อืมแต่วิ่งว่ายน้ำนี่
ก็มีเป็นบางคนมีบางมีมีบางครับมีบาง
บางบางครั้งใช่ไหม อืมอืมอืม
ว่ายน้ำมังอะไรมังได้กำลังค้า
อืมอืม อืมอืม
ครับ
อย่าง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 เราซ้อมเนี่ยซ้อมในสนามซ้อมเนี่ยเราซ้อมซ้อมนานไหมแต่ละตัว ที่ที่
ก็ดูวัวพี่เราก็ต้องดูวัวว่า
ดูลักษณะวัวว่ามันเขา
ครับ
ร่างกาย
ไหวไหม
ครับมันไหวไหวไหมอะไรไหมบางตัวก็สามเปิดสี่เปิด แปดสิบรอบเก้าสิบรอบอะไรแบบนี้แล้วแต่แล้วก็
อืม
ทอดแล้วก็ตัวอื่นใส่ต่อ
ก็คือดูดูดูอาการวัวเป็นหลักอ่ะพูดง่ายๆว่าเขาไหวไหมถ้าถ้าไม่ไหวเราก็เบรกเอาตัวอื่นเข้าไปลงแทน
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ
อ๋อไม่ได้กำหนดว่าตัวนี้วิ่งเดี๋ยวต้องซ้อมแล้วร้อยร้อยรอบไม่ไม่ใช่
ครับ ครับ
อืมก็
แต่น้องโจกน้องโจกเขาซ่อมเก่งเขาขยันซ่อม
อืมไม่ไม่ถึงยังไงซ้อมเก่งขยันซ้อมไม่ถึงเป็นไง
วัว วัวมันต้องซ่อมบ่อยๆพี่
ซ้อมบ่อยครับ
อ๋อไม่ถึงเอาออกไปซ้อมแทบทุกวันเนี่ย
ซ่อมบ่อย เหมือนเหล้าอ่ะเหมือนเหล้าวิ่งอ่ะวิ่งออกกำลังกายทุกวันอ่ะเหมือนกันครับ
เลอ
ครับบัวเหมือนกัน นานๆแต่ว่าอาทิตย์นะวิ่งสองวันเนี่ยมันก็
อืม มันก็น้อยไปหน่อย
ครับ ครับ
อืม
วัวนี่เขาซ่อมบ่อยน้องโจเขาซ่อมบ่อย
อาทิตย์หนึ่งซ้อมกี่วันโชค
ประมาณสองหนครับ สองวันครับ
สองหน สองวัน อืม อย่างสมมติอย่างสมมตินะครับท่านผู้ชมครับว่าที่ต้องถามเพราะว่า
ตะ
ในในแต่ละเจ้าบางบางคนก็ลักษณะการ การซ้อมวัวก่อนที่จะออกแข่งขันแต่ละเจ้าก็ไม่เหมือนกัน
ครับไม่เหมือน
มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวพวกนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
ก็เลยอยากจะถามโชคว่าถึงเราจะออกลานวันวันนี้วันวันเสาร์เนี่ยจะออกลานวันวันเสาร์หน้าเนี่ยเราจะซ้อมกี่ครั้ง
พักอาทิตย์หนึ่งอะครับ
พักเลยใช่ไหมไม่ซ้อมเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วช่วงพักทำทำไงบ้างช่วงพักเนี่ย
ก็ส ก็ บำรุงครับ กรอกไข่ กรอกน้ำหวาน นมครับ
กรอกไข่กรอกน้ำหวานกรอกนม
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นทำอะไรบ้าง
อาบน้ำกาแดดครับ
อาบน้ำ แล้วกินหญ้าให้กินหญ้าอย่างเงี้ยก็ก็เหมือนเดิม
ปกติครับ ครับ
อ๋อกินหญ้าปกติ
ครับ
เพียงแต่ไม่ให้ซ้อมไม่ให้วิ่งซ้อมในสนามไอ้นับ
ครับ หนึ่งอาทิตย์ครับ
ในในสนามอย่างเดียว
ครับ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
อืมก็หยุดไปเลยก็พักไปเลยเพื่อง่าย อ๋อเออถามนิดหนึ่ง จากวัวที่เรากลับมาจากลานเนี่ย จะลงสนามต่อไปเนี่ยให้เขาพักนานไหม
ก็รอ รอให้ฟื้นตัวครับ รอให้ สภาพดีครับ ซ้อมก่อนครับ
จะเริ่มซ้อมได้ ให้เขาพักกี่วันเพราะว่าเราวิ่งวันเนี้ยให้เขาพักกี่วันถึงจะกลับเริ่มกลับมาซ้อมได้
ต้องดูร่างกายเขาด้วยครับ
เลอ
ครับ
ถ้าเขาสมมติว่าเอา ไม่หนัก
ครับ ไม่หนักก็ประมาณสามสี่วันก็ซ้อมได้แล้ว
สามวันสี่วันเพราะว่า
อืมสองวันกี่วันก็เอาไปซ้อมได้
บางบางทีมันก็ไม่ติดรอบเฮ้ยห้ารอบหกรอบแล้วมันเนี้ยหัวเราก็ไม่เหนื่อย
อืม
ครับ แล้วก็ออกได้อีก
อืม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 
แบบนี้ ครับ แล้วแต่แต่ว่าเราติดเป็นร้อยรอบแล้วเราต้องหยุดอย่างน้อยสองอาทิตย์
โอ้ต่อรอบนี้ก็เยอะเนาะ
ครับแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะหยุดให้มันหัวมันฟักปืน
อย่างสองอาทิตย์ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ให้เขาอย่างที่บอกกรอกบำรุง
ก็ให้เขาให้เขากินให้อิ่มอ่ะ
ครับบำรุงเขา
บำรุงให้เขาให้
ครับ
ให้กินให้อิ่ม
เขาฟื้นนะร่างกายเขาฟื้นขึ้นมา
ครับ อาบน้ำกินยาบำรุงให้อิ่มครับ
อืมเพื่อให้ร่างกายเขาฟื้นเร็วสุดอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม นะครับก็ก็ก็ประมาณนี้นะครับ การดูแลวัวของแต่ละท่านของแต่ละทีมก็ แตกต่างกันไป
แตกต่างกันไป
นะครับแต่รายละเอียดปลีกใหญ่ก็คล้ายๆกันแต่รายละเอียดปลีกย่อยมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับจะแตกต่างกันไปก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็ให้ทางยันนะครับแล้วก็ชาคริตแล้วก็ทีมงานนะพาไปชมวัวลาน ตรงนี้ก็มีประมาณเกือบสิบห้าตัวเนาะ นะอย่างที่บอกนะครับทีมงานทีมนี้ก็เป็นวัวชุดเล็กนะครับก็อย่างที่บอกว่า ถือว่าเป็นวัว ทดแทนตำแหน่งกันได้หมดเลยก็ดูว่าคู่ต่อสู้เราจะมายังไงเราก็จัดจัดจัดวางได้ทุกตำแหน่งเลยวัวนอกไปเป็นวัวรองไปได้หมดเลยนะตำแหน่งขานตำแหน่งอะไรได้หมดเลย นะก็ถือว่าเป็นทีมอีกทีมหนึ่งที่ ที่น่าติดตามนะครับน่าติดตามมากเลยทีมนี้นะครับน่าติดตามมากนะครับตรงนี้นะครับ นะครับสุดท้ายนี้นะทางช่องตลอดเที่ยวไทยก็ต้องขอขอบคุณชาคริตยันแล้วก็ ทางโชคทางตะแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับที่มานั่ง มาดูวัวมาดูอะไรกันมานั่งพูดกันพูดคุยกันตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับ